สวัสดีครับท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับ กลับมาที่ชุดโครงการความรู้เรื่องการจัดพอร์ตลงทุนตามเป้าหมายนะครับ เรามาที่คลิปที่สองนะครับ Asset Class สินทรัพย์ลงทุนชนิดต่างๆนะครับ ในคลิปนี้นี่ก็จะอธิบายเกี่ยวกับตัวสินทรัพย์การลงทุนชนิดต่างๆ Asset Class ชนิดต่างๆอะไรบ้างนะครับ เราจะมาไล่เรียงดูกันนะครับ เอาละ Asset Class สินทรัพย์ลงทุนชนิดต่างๆนะครับ คืออย่างนี้ คือ Asset Class เนี่ยมันคือการจัดกลุ่มของสินทรัพย์นะฮะที่มีพื้นฐานคล้ายๆกันนะครับ เช่น มีสภาพคล่องคล้ายๆกัน มีความเสี่ยงในการถือครองคล้ายๆกันนะครับ เอามาอยู่ด้วยกันนะแล้วเราก็เรียกว่าตัวสินทรัพย์ในแต่ละชนิดเนี่ยมีความเสี่ยงต่ำก็เอาไปอยู่ด้วยกัน เช่นเราอาจจะเรียกสินทรัพย์ชุดนั้นนะครับ ว่าเป็นสินทรัพย์ที่เป็นลักษณะของเงินสดนะครับ ก็คือเป็นตัวกลุ่ม cash and cash equivalent เราอาจจะเคยเห็นตัวเงินสดแล้วก็ตัวกองทุนที่เป็นกองทุนเทียบเท่าเงินสดนะครับ ที่เราเรียกว่าตัว เอ็ม เอ็ม เอฟ นะครับ ถ้าท่านคุ้นเคยนะครับ หรือขั้นหนึ่งเราอาจจะเรียกว่าตัว fixed income fixed income หรือตัว bond หรือว่าเป็นตัวหุ้นกู้นั่นเองนะครับ เช่นหุ้นกู้ปตท.ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าเป็นตัวบอนด์ที่เป็น government bond อย่างพันธบัตรรัฐบาล หรือว่าเป็นหุ้นกู้บริษัท ซี พี เอฟ อย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างเพื่อให้ท่านนักลงทุนเห็นภาพนะฮะ ก็จะเป็นหุ้นกู้ก็จะบอกว่าเป็นหุ้นกู้อะไร มีกำหนดอายุเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวสินทรัพย์ที่เป็นตัว equity equity คืออะไร equity equity ตัวเนี้ยก็คือตัวหุ้น ตัวนี้ก็คือตัวหุ้นนั่นเอง ความเสี่ยงก็จะสูงขึ้นมาอีก ไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งในตัวหุ้นไทยเองเนี่ย จริงๆแล้วความเสี่ยงก็ไม่ได้เท่ากันนะครับ มันมีชนิดของหุ้นซึ่งเดี๋ยวคลิปอื่นเนี่ยจะมีการพูดถึงในกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็ตัวสินทรัพย์อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นสินทรัพย์ลงทุนในยุคนี้เราเรียกว่า alternative investment หรือว่า เอ ไอ นะครับ alternative investment สินทรัพย์ทางเลือก สินทรัพย์ลงทุนทางเลือก ไม่ว่าจะเป็นอสังหาทองคำน้ำมันอย่างเงี้ยนะฮะ และโดยเฉพาะยุคนี้เนี่ยบางคนเรียกว่า cryptocurrency นะครับ เป็นสินทรัพย์ลงทุนทางเลือก หรือว่าทำเกี่ยวกับตัว yield farming นะครับ ที่อะไรที่เกี่ยวกับคริปโตอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นสินทรัพย์ลงทุนชนิดต่างๆ ที่เราได้พูดคุยผ่านหูกันนะครับ โดยที่สินทรัพย์แต่ละชนิดเนี่ยมันมีความเสี่ยงจากน้อยไปมากนะฮะ ถ้าสมมุติว่าผมไล่เรียงนะ ความเสี่ยงจากน้อยไปมากเนี่ย มันจะเป็นตามนี้คือเงินสดเสี่ยงต่ำสุด เงินสดนี่เสี่ยงต่ำที่สุดนะฮะแล้วก็ขึ้นมาก็เป็นพันธบัตร อสังหาทองคำหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศและตราสารอนุพันธ์ถามว่าหุ้นไทยทำไมถึงเสี่ยงต่ำกว่าหุ้นต่างประเทศเพราะว่าหุ้นต่างประเทศนอกจากความผันผวนแล้วก็เรื่องข้อมูลแล้วเนี่ยหุ้นต่างประเทศยังมีเขาเรียกว่าตัว forex เอ่อตัวตัวอัตราแลกเปลี่ยนเป็นความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาอีกชั้นหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยหุ้นต่างประเทศก็จะมีค่าความเสี่ยงสูงกว่าหุ้นไทยขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเพราะมีความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนด้วยตราสารอนุพันธ์ก็จะมี leverage นะครับตัวนี้ก็จะมีเรียกว่ามีความเสี่ยงสูงขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งถ้าเรียงจากเสี่ยงน้อยไปยังเสี่ยงมากนะครับในขณะที่ตัวผลตอบแทนเนี่ยแน่นอนที่สุดนะฮะผลตอบแทนต่ำที่สุดก็คือเงินสดนั่นเองนะครับแล้วก็ไล่เรียงผลตอบแทนไล่กันขึ้นมาถ้าเงินสดปัจจุบันเนี่ยเราฝากแบงก์เนี่ยเราอาจจะ ได้สัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะได้สัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่พันธบัตรหรือหุ้นกู้เอกชนเนี่ยเราอาจจะได้ สาม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือพวกหุ้นกู้ตราสารหนี้ต่างๆนะครับในขณะที่อสังหาริมทรัพย์กับทองคำก็อาจจะได้สูงขึ้นได้มากกว่านั้นในขณะที่หุ้นไทยกับหุ้นต่างประเทศเนี่ยเราอาจจะคาดหวังยิวผลตอบแทนต่อปีเนี่ยได้ตั้งแต่ เจ็ดถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ตลาดแล้วแต่ตลาดนะครับส่วนตราสารอนุพันธ์เนี่ยก็จะคาดหวังผลตอบแทนที่สูงขึ้นนะครับดังนั้นสมมุติว่าเราแบ่งสินทรัพย์ทั้งเจ็ดรายการเนี่ยเป็นความเสี่ยงต่ำความเสี่ยงปานกลางและความเสี่ยง เราอาจจะตีแบบนี้ได้ฮะหนึ่งกับสองเนี่ย หนึ่งกับสองเนี่ยเป็นความเสี่ยงต่ำนะครับสามกับสี่ เป็นความเสี่ยงปานกลางอสังหาริมทรัพย์ทองคำซึ่งก็รวมถึงพวกกองทุน กองทุนที่เป็น REIT ซึ่งเราเรียกว่า Real Estate Investment Trust ครับคือกอง Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือว่ากองทุนโครงสร้างพื้นฐานเช่น Infrastructure Fund นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดกันในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเรียกว่าพวกนี้เป็นความเสี่ยงปาน รวมไปถึงตัวกองทุนนะครับที่เป็น กองทุนหุ้นตัวใหญ่ๆเนี่ยที่เอามารวมกันเนี่ยอย่างเช่นกองทุน เซ็ต ห้าสิบหรือว่า เซ็ต ร้อยเนี่ยบางคนก็อาจจะมองว่ามีความเสี่ยงปานกลางเพราะว่ามีการ diversify ในหุ้นหลายๆตัวเข้าอยู่ในตัวพอร์ตนั้นในในหน่วยลงทุนนั้นนะครับแบบนี้ก็มองได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมองเป็นความเสี่ยงต่ำความเสี่ยงปานกลางความเสี่ยง นักลงทุนเนี่ยสามารถกระจายเงินลงทุนนะลงในสินทรัพย์หลายๆประเภทเพื่อกระจายพอร์ตการลงทุนให้ได้ risk and return ตามที่ต้องการนะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับตัว asset และความเสี่ยงจากน้อยไปมากแล้วก็ผลตอบแทนที่คาดหวังจากน้อยไปมากครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ